สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ คุณพ่อพาทำครับผม วันนี้คุณพ่อพาทำนะครับ ก็พามาสวนนะครับของพี่พยุงนะครับ อันนี้เป็นสวนแบบผสมผสานนะครับ ก็ทำมา เอ่อปีที่สามนะครับ เข้าปีที่สามนะครับเนาะก็เริ่มเห็นผลผลิตแล้วนะครับ ที่พอจะเด่นชัดนะครับ ในเรื่องของการทำเกษตรนะครับ แบบยั่งยืนนะครับเนาะแบบพอเพียงไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายนะครับ ก็ทำด้วยแรงล้วนๆแล้วก็ ความสามารถของส่วนบุคคลนะครับ มันไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่จะทำได้แล้วประสบความสำเร็จกันทุกคนมันมันไม่ใช่ครับผมเนาะของพี่พยุงนี่เขาสร้างเขาทำมาสามปีแล้วครับ ก็ตอนนี้เริ่มเห็นผลิดอกออกผลนะครับ ก็มีมะม่วงนะครับมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับ ผมนี่ นี่น้ำดอกไม้สีทองนะครับ ทุกคน นี่ก้นเริ่มเหลืองแล้วครับก้นจะเป็นสีทองแล้วครับ ก็ณสวนนี้เขาทำทุกอย่างนะครับ เขาปลูกกล้วย ปลูกมะม่วง ปลูกมะพร้าวนะครับ อันนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ที่มาจากเอ่อสสารยานะครับ พอดีน้องชายเอามา โอ้โหลูกนั้นครับร่วงครับผม เนี่ย มันสุกหรือเปล่ามันร่วงเลย เนี่ยนี่น้ำดอกไม้สีทองครับทุกคน สวยครับ นี้ปลอดภัยจากสารเคมีนะครับ ไม่ได้ฉีดยงฉีดยาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เน้นอินทรีย์นะครับ อยากได้อะไรเขาก็ต้องทำเองนะครับนิ้วหนึ่งตูดก้นเริ่มเหลืองนะครับนี่นี่เป็นน้ำดอกไม้สีทองนะครับ ทุกคนสวยมาก ลูกก็ดกใช้ได้นะครับ แต่อยู่ฝั่งน้ำนะครับ ผม ลูกเยอะอยู่นะครับ ทางนู้นนะครับเนาะฝั่งนั้นก็จะเป็นเขียวเสวยนะครับตรงนั้นก็จะมีเล้าหมูนะครับเล้าหมูนี่ในคูน้ำนี่เขาก็จะเลี้ยงปลาเป็นปล่อยเป็นปลาดุกนะครับนี่ดูมะพร้าวครับ เข้าสามปีแล้วมะพร้าวพวกนี้นะครับมะพร้าวแถวภาคอีสานนะครับ ก็จะช้านิดนึงนะครับ ก็ไม่ได้เร็วเหมือนอย่างกับภาคกลาง ไม่ได้เร็วเหมือนอย่างกับดำเนินหรือว่าอัมพวา หรือว่าบ้านแพ้วอะไรประมาณนั้น แถวนั้นก็สองสองปีครึ่งก็น่าจะตกทลายนะครับ แต่อยู่ที่ภาคอีสานตอนนี้มันก็นะ ก็ตามสภาพครับมีความแห้งแล้งนะครับ แต่ตอนนี้ก็มีนาปรังก็มีน้ำตามธรรมชาติที่ทางเขาปล่อยมาให้นะครับ ทางฝาย โอ้นี่มะม่วงโอ้ โอ้ยสุดยอดเลยนี่มันพันธุ์อะไรไม่รู้วันนี้มาไม่เจอพี่เขาครับพอดีพอดีพี่เขาเข้าในบ้านนะครับในหมู่บ้าน นี่ ปุ๋ยเขาก็ใส่ ใส่เป็นปุ๋ย อินทรีย์ครับปุ๋ยคอกครับเป็นปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยขี้วัวที่พี่เขาเลี้ยงนะครับเลี้ยงวัว นี่เลี้ยงเป็ดด้วยครับเป็ด เห็นไหมครับทุกคนกากีแคมเบลครับผม เลี้ยงเป็ดเอาไข่เพื่อเอาไข่ไปบริโภค เอาไข่ไปกินเหลือจากกินก็ขายนะครับผมดูครับ เอาเรื่องเลยครับผมนะ นี่นี่นี่เริ่มตกทลายแล้ว มะพร้าว มะพร้าวต้นเตี้ยนะครับมาจากสารยาครับนี่ แต่ตอนนี้ยังยังไม่ติดลูกครับแต่ก็มีจันออกจันแล้วนี่ เห็นไหมครับทุกคนนี่เข้าสู่สามปีนะ ต้นเตี้ยเนี่ยเริ่มเริ่มแล้วเนี่ยตอนนี้น่าจะติดสักลูกนึงนี่ดูสถานการณ์นะครับ นี่มะพร้าวสามปีครับผม ทำง่ายๆครับนี่เป็ด กากีแคมเบลครับผม มีไข่ไหมเอ่ย ขโมยไข่ดีกว่า ไม่มีครับดูอาหารครับผม เป็นต้นกล้วยสับนะครับต้นกล้วยสับผสมกับปลายข้าวนะครับ เน้นนะครับเน้นลดต้นทุนนะครับ ไม่ได้ ทำเพื่อสวยงามอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ทำเพื่อลงทุนอย่างเดียวนะครับ ดูตามคูสานี้เขาก็ปลูกหมากนะครับเป็นหมากเนาะหมากเตี้ย นี่หมากนี่มะพร้าวหมากนาปรังก็มีครับข้าวก็มีครับ โอ้โห นี่มีสระใหญ่ด้วยครับเลี้ยงปลานะครับเนาะอันนี้เป็นมะขามเทศนะครับ เจ้าของไม่อยู่ครับผม นี่อินทผลัมนะครับ ก็ตามสภาพครับเนื่องจากภาคอีสานนะครับจะมีความแห้งแล้งนะครับ พื้นดินจะไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์เหมือนอย่างกับภาคกลางเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ ยังมีปุ๋ยนะครับนี่ร่องรอยที่เป็นปุ๋ยเอ่อ ปุ๋ยขี้วัวนะครับที่พี่เขาเอามาเทนะครับมาเทไว้ เพื่อบำรุงต้นอินทผลัมนะครับผมอืม นี่เทเป็นกองๆนะครับผม นี่เห็นไหม ปุ๋ยครับปุ๋ยนี่ นี่ฝั่งนี้น่าจะเป็นกล้วยหอมนะครับ ดูสระก็ใหญ่มากครับตรงนี้ สระนี้มีความใหญ่มาก สวยครับสวย เริ่มแล้วครับเริ่มผลิดอกออกผลเริ่มเห็นผลผลิตให้เห็นแล้ว นะครับให้ได้ ชื่นชมนะครับ ครับบรรยากาศทุ่งนาครับผม นี่ฝั่งนี้พี่ก็ปลูกเออเป็นนี้เป็นถั่วเขียวครับถั่วเขียวหวานถั่วเขียวไปนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นพวกหญ้าเนเปียนะครับหญ้าเนเปีย ที่เอาไว้เลี้ยงวัวนะครับ บรรยากาศดีครับอยู่ที่ทุ่งนานะครับอยู่ที่ณที่แห่งนี้ครับ เย็นสบายครับผมแล้วก็ไม่วุ่นวายนะครับ ออกมาอยู่ ป่าเลยครับวิเวกมากครับผม แต่ไม่วังเวงนะครับผม อยู่แบบเดี่ยวเดี่ยวเดี่ยวเลย เนี่ยนี่เป็นเนี่ยครับคอกวัวครับคอกวัว ดู มีระบบจัดการที่ดีครับใส่มุ้งด้วยนะ กันแมลงครับ กันพวกยุงพวก หลายอย่าง โอ้เราปลูก ปลูกหลายอย่างอยู่ครับแต่ก็ เท่าที่เห็นนะครับ ก็ได้มั่งยังไม่ได้มั่งนะครับตามสภาพครับ พื้นดินแรงมากครับ ฝั่งนี้จะเป็น นี่นะครับเห็นไหม เขียวเสวยครับทุกคน โอ้ยไม่ใช่เขียวเสวย มันขุนสีเนี่ยครับ มะม่วงมันขุนสีครับผม ไอเราก็นึกว่าเขียวเสวย ดูลูกนะครับลากพื้นกันเลยทีเดียวเชียว <laughs> เออมันขุนสีครับผมม่วงมันขุนสีนู่นฝั่งนู้นใหญ่ครับโอ้โหห้อยระโยงเลยก็ล่างกันนะ มันขุนสีครับ ฝั่งนี้จะเป็นเล้าหมูนะครับผม ก็พี่ก็เพิ่งลงหมูไปนะครับ โอ้ มันขุนสีลูกยาว นี่อันนี้มันขุนสีครับผมนี่ มะม่วงมันขุนสี แต่ต้นเนี้ยเขียวเสวย นี่อันนี้เขียวเสวยของแท้นี่ นี่มะม่วงมันเขียวเสวย ลูกจะไม่ยาวป้อมๆ ปีนี้นะครับมะม่วงครับเป็นโรคครับนี่ครับเห็นไหม ใบก็จะมีแมลง เหนียว มันจะไม่ค่อยติดลูกเท่าไหร่ครับผม มีหมูไหมเนี่ย วันนั้นเห็นเอาหมูมาดิ โอ้มีครับอยู่อยู่ข้างในครับผมนอนอยู่ ไม่เข้าแล้วครับกลัวเดี๋ยว แมลงเข้าไปนะครับ ใครที่เคยติดตามผมนะครับที่ผมเคยพามาถ่ายแล้วล่ะสวนทางนี้นะครับ เมื่อปีที่แล้วเรื่องไงนี่แหละนะครับ ยังไม่ได้ถึงขนาดนี้เลยครับพอมาปีนี้เออ รู้สึกเห็นนะครับเป็นเห็นเห็นเห็นรูปเห็นร่างนะครับเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ก็ พี่เขาก็จะทำทุกอย่างนะครับทำทุกอย่าง ปลูกทุกอย่างที่กินได้นะครับ ทำทุกอย่างที่ขายได้นะครับ ปลูกเอาไว้กินเองนะครับ ไว้บริโภคในครัวเรือนนะครับ เหลือจากบริโภคก็ค่อยขายนะครับ ดูครับนี่เขาเอากระเบื้องมากันนะครับ กันไม่ให้ปลามันขึ้นเวลาที่หน้าฝนนะครับ ปลามันจะขึ้นก็ต้องกระเบื้อง กันไว้นะครับ ก็ถือว่ามีความอุดมสมบูรณ์พอสมควรครับ เขียวชอุ่มนะครับ หน้าหน้านี้มันก็เป็นหน้าแล้งนะ แต่ว่า ด้วย มันเป็นที่ลุ่มครับ เป็นที่ลุ่ม ตรงนี้จะเป็นที่ลุ่ม ฝั่งโน้นจะเป็นห้วยนะครับ พอเปิดน้ำนาปรางมาพี่เขาจะเปิดเข้าลงมาเลยนะครับ ลงมา ไปฝั่งทางนู้นของสวนนะครับ เลาะเข้านาปรังนะครับ แล้วก็ค่อยเข้าในพื้นที่บริเวณสระ นะครับสระหนึ่งสระสองสระสามของพี่เขานะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ มีทุกอย่างครับ ปลูกทุกอย่างเลย มะม่วงมะนาวมะกรูดส้มโอ ไก่ก็มีเป็ดก็มีอย่างที่ว่าครับ มีทุกอย่างเลยนะครับผม ก็วันนี้พามาอัปเดตนะครับ ไม่เจอเจ้าของครับผม เจ้าของไม่อยู่นะครับ ก็ไม่กล้าจะเดิน แล้วก็ ไม่มีผู้ให้ ความรู้นะครับ ไม่ให้ ไม่มีใครมา ให้คำตอบที่เราจะถามนะครับเนาะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าเราค่อยมาใหม่นะครับ อาจจะเจอเจ้าของนะครับ ครับผมก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ให้คุณพ่อพาทำนะครับเนาะ เดี๋ยวคุณพ่อพาทำจะพามาดูอีกนะครับ อัปเดตเรื่อยๆนะครับ ส่วนทางนี้พี่พยุงนะครับ พี่พยุงมูรคานะครับ อยู่หมู่หนึ่งบ้านปักช่องตำบลหนองแวงอำเภอลานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ว่าจะขโมยมะม่วงสักลูกอยู่เนี่ย ตูดเหลืองดีจัง <laughs> ตูดเหลืองดีจังนั่นน่ะตอนเนี้ยโอเคครับผมก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ